สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบอกได้เลยค่ะว่าไม่มีสมาธิทำงานค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่เป็กกี้ค่ะ
แก๊งนู้นซุบซิบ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 กัน แต่ว่าเราขอซุบซิบตอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไปไหนมาไหนนะคะ เวลาคุณเข้มเขาเดินทาง คนก็มักจะถามว่า อุ้ยตายละ เข้มจ๋า มาแต่พ่อจ๋าแม่จ๋าไม่มาเหรอจ้านี่ห่วานๆจ้าเอาล่ะ
ใช
เพราะฉะนั้นถามกันเยอะนะคะ เอาใจแฟน เจ็ดHD นะคะ เพราะว่าจัดละครคู่ให้อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ได้ยินไม่ผิดค่ะ จัดละครคู่ให้อีกหนึ่งเรื่องไม่ต้องรอนานค่ะ ละครเรื่องใหม่ของพ่อจ๋าแม่จ๋ามาแล้วค่ะ ชื่อเรื่องว่าเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซของค่ายมีเดียซีนค่ะ หลังจากที่ช่อง
อืม
เจ็ด เปิดโผละครเรื่องนี้นะคะ แฟนๆ ก็มากระหน่ำเม้นกดไลค์กดกรี๊ดถูกใจที่เข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์ได้กลับมาคู่กันอีกครั้ง นี่ <coughs> ทางเราก็กรี๊ดค่ะ แถมยังกดแชร์นะคะ ตั้งกระทู้กันใหญ่นะคะ จนทำให้ติดเทรนด์ Twitter อันดับ สอง อย่างรวดเร็ว อดใจรอกันอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เปิดกล้อง เปิดกล้องเมื่อไหร่เดี๋ยวจะนำภาพมาให้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะจำชื่อเรื่องไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ
อืม
เอ้ย เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซจ้ะ